นี่นะ แม่ นี่แม่แซ่บไหม หำบักมี่ อืมอันนี้กินได้ สวัสดีจ้าพี่น้องพามากินอุ้ยทอดไก่อันนี้ยังพี่น้อง แจ่วกุ้งพี่น้องจ๋าเบิ้ง อันนี้คือแจ่วกุ้งฝอยเลยจ้าพี่น้องจ๋าเบิ้งอู้อยากกินมากเลยบ่ได้กินนานเลยจ้าพี่น้องจ๋า อู้ยเอานี่คำดีกว่า พี่น้องจะบ่บ่ค่อยเห็นเนาะ นี่ นี่ เออโอเค อันนี้หำบกมี่ <laughs> กินกับหำบกมี่พี่น้องสิเข้ากันบ่ข้าวเหนียวคือเก่า อันข้างเทิงนี่มันสิเป็นข้าวเย็นเด้อพี่น้องอันนี้ข้าวเย็นข้าวแต่เมื่อวานเนี่ยพี่น้องมันเหลืออีกก็เลยมาอุ่นมันจะแบบว่า มันสิออกเหนื่อยๆเพราะว่าอากาศมันแบบว่าช่วงเย็นๆบ่ายๆจังซี้ มันร้อนเนาะเพราะว่าเอไปเฮ็ดงานพี่น้องเอก็สิใส่ในรถพี่น้องมันจะร้อน จังซี้ มันเป็นข้าวเย็นนี่ นี่กองข้าวคือเก่านะพี่น้องเนาะว้ายของแซ่บมากินแจ่วกินป่นพี่น้องกินได้ทุกคาบเลยเด้อพี่น้องจ๋า อืม โอ้ยข้าวนิ่มๆเด้ข้าวข้าวเย็นก็นิ่มดีอยู่แต่มันสิออกความแบบเหนื่อยๆนิดนึงเนาะ เบิ่งสิคุยให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะ แม่ นี่แม่แซ่บไหม อื้อหือ อื้อหือ very good เลย เสียดาย พี่น้องว่าขาดหยัง บักกอก <laughs> บ่มีบักกอกอืม ไก่ทอด ทอดแบบนี้แซ่บพี่น้องจ้ะ อืม หอม การหมักไก่เลยจ้ะ หมักไว้เลยหนึ่งคืน มันจะซึมเข้าเนื้อ อย่าไปหมักไก่แบบว่า หมักแล้วเราเอามาทอดเลยจังซี้พี่น้อง บ่แซ่บ บ่ค่อยซึม อืม อืม หมากอะไร หำบักมี่ อืม อืมแก่แล้วเนี่ย <laughs> กินบ่ได้ กินได้ก็จะเป็นอันนี้พี่น้องอ่ะ โอ้ย อืมกินได้ก็จะเป็นอันนี้บ่อืม อืมอันนี้กินได้ เบื้องอย่างมัน <laughs> มันมันอยู่ อืม นี่เอมากินกับอัน ก้อยกุ้งเพราะอย่าง ปกติมันต้องกินผักกระโดนผักกระโดนก้อยกุ้งเข้ากันพอดีบ่มีผักกระโดน อืมก็เลยกินหำบักมี่แทนมันจะออกรสชาติฝาดๆคือผักกระโดนพี่น้อง อืม อืมของเส้นผักกระโดนอืมแซ่บ แซ่บคือกันอืม อืม ไก่หลงไก่ไก่ แซ่บเลิศมากอืม ก็หอมบางมือก็เข้ากันมาก มานะ มาคุณน่ะ อืม อืมเข้ากัน มานะ บอกให้มัดนั่นแหละแต่ว่ามัด ออกบ้านพี่น้องทั้งก็ซื้อบาท ไปหาหมอ ได้เย็บแผลลูกซ้ายขวา เบิดหาพันกว่า เข้ากัน อืมทอดหลายอยู่เด้พี่น้อง บังเอิญมาอยู่ข้างล่างหมดนี่ อืม อืม แซ่บจังทอดใกล้แบบนี้เนาะ แป้งมันจะบ่ติดอยู่หลายพี่น้อง เอาแป้งใส่ไปก่อน ชอบมาก ไป วุ่นวายทั้งหมาทั้งไก่ มัดมันไว้ด้วย เป็นมาเลยยากเลย อันกุ้งฝอยเนาะ หน้าหนาวจั่งซี้ล่ะ มันเริ่มออก มันเริ่มหลายแล้วพี่น้อง คิดฮอดอีแม่อยู่เพชรบูรณ์เด้อ กลับบ้านยามใด ซื้อให้ลูก แต่ว่า อืม ทำเองกินเอง เข้ากันอ่ะพี่น้องทำแบบนี้อืม แทนผักกระโดนได้ เอ้า ฉันไม่ไปอ่ะ ปลาซิวน้อยไหมเนี่ย ก็แซ่บแท้โอ้ย สิพอแล้วล่ะกินข้าวหลายสิอ้วนบ่ อืม ดีงาม อ้าว เฮาป่นน่ะ เฮาต้องกินให้เบิดเด้อพี่น้อง คาบเดียว เพราะว่าถ้าเฮาเอาไว้ เฮาห่อไปเฮ็ดงานอะ โอ้ โอ้ยค่ะ ไว้คุณสามีคุย บ่ไหวแล้วก็มา อืม เขาบ้านว่า อยากกินตำแจ่วกุ้งฝีมือคุณเมียว่าซั่น เลาสิมักแบบว่า บ่มักกินแบบว่ากับข้าวซื้อเนาะ เลาสิมักแบบว่าให้เมียเฮ็ดให้จั่งซี้แหม ตำบักหุ่งตำหยังผัดมาม่าจั่งซี้เลาก็ว่าเลาผัดบ่แซ่บ ต้องให้ คุณภรรยาผัดให้ถึงจะแซ่บว่าซั้นคุณสามีข้อย ตำบักหุ่งคือกัน ไอ้ตำนี่สิบ่มีการชิม อืม กะปริมาณ รสชาติเป๊ะ ว่าตำตลอด แต่ว่าคนอื่นกินก็สิว่า ว่าแต่เอตำเค็มพี่น้องไอ้คุณสามีเราว่ามันพอดีเป๊ะ คนอื่นกินนี่ว่า ตำเค็มเลย แต่ว่ากินจนเบิดเด้อค่ะ <laughs> ตีเฮาจ้ะ ตีเฮาว่าเฮ็ดบ่แซ่บตำบ่แซ่บ แต่กินจนเบิด เป็นจั่งงึดบ่พี่น้อง ขอนอกเรื่องแล้วจ้ะแล้วกูสิคนมักปากอะเนาะ เฮาตำสองครกสามครกก็ว่า เค็มทุกครก แต่ กินจนเบิดจนบ่เหลือน้ำ อืมสะออน มักกินกับข้าวฮ้อนๆแซ่บ นี่มาจ้าพี่น้องอย่าถ่ายคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆด้วยจ้ะ